สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพบกับหนูในช่องน้องเหมยพัดเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนชื่อช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าด่านอีกแล้วนะคะ วันนี้หน้าด่านมีงานนะคะ ไปชมกันเลยว่าเป็นงานอะไรนะคะ นี่คือหน้าด่านพรมแดนแม่สายนะคะ หลบแดดก่อน แดดร้อนมากนะคะ ที่นู่นคือวันนี้จะทำงาน มีงานเดินแฟชั่นนะคะ แล้วก็ปิดถนนเลนฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ให้มาฝั่งนี้เลนเดียวนะคะ ตอนนี้ก็รถติดมาก
นี่นะคะ รถก็ติดยาวมากเลยค่ะ ยาวไปถึงไฟแดงนู่นเลยนะคะทุกคน เนื่องจากมีงานหน้าด่าน คนฝั่งพม่าก็ข้ามมาเที่ยวแม่สายเยอะมากเลยค่ะ
นี่นะคะ วันนี้ถนนคนเดินนะคะ ที่หน้าด่านก็รถก็ให้วิ่งแต่เลนนี้นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นขายของ รถติดยาวมาก
ก็เสียงมอไซค์และเสียงรบกวนข้างๆ มันดังนะคะ หนูขออนุญาตพากย์เสียงเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานแฟชั่นโชว์นะคะ จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ 3 วันค่ะ ถ้าปกติให้วิ่งสองเลนรถก็ติดอยู่แล้วนะคะ เนื่องจากตอนนี้มีงานด้วยนะคะ วิ่งเลนเดียวก็คือรถติดมากๆ เลยค่ะ ใครที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะคะ หรือว่าในอำเภอแม่สายนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมงานได้นะคะ แฟชั่นโชว์จะเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ บ่าย 2 บ่าย 3 ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีขายของสองฝั่งนะคะ ข้างหน้าจะเป็นแบบว่าขายเสื้อผ้า อันนี้คือข้างหลังหน้าประตูเข้าไปก็จะเป็นของกินค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ